สวัสดีค่ะ พบกับครูแจ้นะคะสำหรับการเฉลย ข้อสอบนะคะของ เก้าวิชาสามัญของปีที่ผ่านๆมานะคะ วันนี้เราจะพูดถึง จำนวนเชิงซ้อนนะคะ อ่าสำหรับโจทย์ข้อนี้มีอะไรน่าสนใจเรามาดูกันสิเขาบอกว่าจงหาผลบวกของจำนวนเชิงซ้อน z ทั้งหมดที่สอดคล้องกับสมการนี้ อ่า จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราสังเกตนะคะ สมการนี้ นี่คือขนาดของ z กำลังสองลบหนึ่ง เราทราบว่าการหาขนาดของ z ค่าที่ได้ต้องได้ออกมาเป็นอะไรคะ ออกมาเป็นส่วนจริง ออกเป็นมาเป็นจำนวนจริงเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าทางซ้ายมือเป็นจำนวนจริง ทางขวามือก็ต้องเป็นอะไรด้วยคะ ส่วนจริงด้วยนะคะอ่ะเรามาพิจารณาทางนี้กันนะคะ ให้อ่ะเรากำหนดให้ก่อนเนาะ ให้ z ของเราหน้าตาเป็นยังไงดี อยู่ในรูป a บวก bi นะคะ จากที่เราทราบว่าฝั่งนี้จะต้องเป็นส่วนอะไรนะ ส่วนจริงนะคะ ฝั่งนี้ก็คือต้องเป็นส่วนจริงด้วยนะคะ เป็นจำนวนจริงเนาะ จำนวนจริงอ่ะหรือส่วนจริงแล้วกันนะคะ เป็นจำนวนจริงทั้งสองฝั่งนะคะ เรามาพิจารณาทางขวามือกันก่อนนะคะ I z พิจารณานะ I z บวกสามก็จะมีค่าเท่ากับ I z ของเราคือ a บวก bi ใช่ไหมคะ a บวก bi แล้วก็ตามด้วยบวกสาม เราจัดการเอา i คูณกระจายเข้าไปข้างในทันทีนะคะอ้าว i คูณเข้าไปข้างในทันทีอ่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาคูณเข้าไปข้างในเลยนะคะ i คูณ a ก็เป็น เอ ไอ เนาะ เอ ไอ อ่า i คูณ bi เป็น bi ยกกำลังสองแล้วก็บวกด้วยสามนะคะ เราทราบกันดีว่า bi กำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งใช่ไหมคะเนี่ยก้อนนี้คือลบหนึ่งเนาะ ดังนั้นลบหนึ่งคูณ b ได้ลบ b แล้วก็บวกด้วยสาม จากที่เราทราบว่าอ่าจากที่เราทราบว่า ไอ้ I z บวกสามเป็นส่วนจริง เพราะฉะนั้นตัว เอ ไอ นะคะ เอ ไอ ตัวเนี้ยนะคะ เราจะได้ว่าค่า a ของเราต้องเป็นเลขศูนย์เท่านั้นนะคะ ดังนั้น a ต้องเป็นศูนย์เท่านั้น มันถึงจะให้ก้อนนี้ทั้งก้อนนะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะ ทั้งแถบเนี่ย เป็นจำนวนจริง เป็นส่วนจริงได้ แปลว่าค่า a จะต้องเป็นศูนย์นะคะ ดังนั้น I z บวกสามของเราก็เลยเหลือแค่ลบ b บวกสามนั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ว่า I z บวกสามมีค่าเท่ากับลบ b ส่วนสาม ก้อนที่หนึ่ง ก้อนทางขวามือเราแล้วได้แล้วเรียบร้อยนะคะ I z บวกสามเท่ากับลบ b บวกสามและเราก็ได้ข้อสรุปว่า a จะต้องเป็นศูนย์เท่านั้น เพราะศูนย์คูณ i ถึงจะย่อมได้ศูนย์นะคะ จากนั้นเราก็เลยสามารถสรุปได้อีกแหละว่าถ้า a เป็นศูนย์เกิดอะไรขึ้นล่ะกับตัว z เรา ก็แปลว่า z ของเราถ้า a เป็นศูนย์ z ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรอย่างเดียว เท่ากับ bi อย่างเดียว จากนั้นเราจึงไปจัดการพจน์ด้านหน้า นั่นก็คือจากขนาดของ z กำลังสองลบหนึ่ง เราแทนค่า z ด้วย bi นะคะ ก็จะได้เป็น bi ทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่ง bi ทั้งหมดกำลังสองก็แปลว่า b ก็ยกกำลังสองได้ b กำลังสอง i ก็ยกกำลังสองเช่นเดียวกัน เราทราบกันจากเมื่อกี้เนาะ i กำลังสองได้ลบหนึ่ง ดังนั้นลบหนึ่งคูณ b กำลังสองได้อะไรคะ ได้ลบ b กำลังสอง แล้วก็ลบด้วยหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าด้านนี้นะคะเนี่ยค่า b แล้วก็ลบหนึ่งเนี่ย b กำลังสองแล้วก็หนึ่งเนี่ยเป็นจำนวนจริงแล้วนะคะ ถ้าใส่ขนาดแบบนี้กับจำนวนจริงมันก็ความหมายของมันก็คือค่าสมบูรณ์ธรรมดานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราอาจจะดึงลบออกมาก่อนก็ได้นะคะ ระหว่างลบ b กำลังสองลบหนึ่ง ถ้าดึงลบออกไปก็จะเป็น b ลบด้วย b กำลังสองบวกหนึ่ง ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าก้อนนี้มีค่าเป็นบวก ดังนั้นค่าสมบูรณ์ของลบด้วยก้อนบวกก็จะได้ออกมาเป็นก้อนบวกตัวนี้เหมือนเดิม นั่นคือได้เป็น b กำลังสองบวกหนึ่ง จากนั้นนะคะ เราจะนำไปแทนค่านะ ในโจทย์ที่โจทย์ให้มาเขาจะบอกเขาบอกว่าสองก้อนนี้เท่ากันนะคะ จากค่าสมบูรณ์ของ z กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับ iz บวกสาม ด้านซ้ายมือค่าสมบูรณ์ของ z กำลังสองลบหนึ่งเราได้ออกมาเป็น b กำลังสองบวกด้วยหนึ่งทางขวามือเพิ่งได้มาเมื่อกี้ได้อะไรนะลบ b บวกสามจากนั้นย้ายไปฝั่งเดียวกันนะคะ เพื่อแยกตัวประกอบกำลังสองจากลบ b กลายเป็นบวก b สามย้ายเป็นลบกับหนึ่ง หนึ่งลบออกสามก็เหลือติดลบสองนะคะ ดังนั้นเราแยกตัวประกอบกำลังสองออกมา เลขอะไรคูณกันได้ลบสองแต่รวมกันแล้วได้หนึ่งนั่นก็คือสองกับลบหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นค่า b ที่ได้ ถ้า b บวกสองคูณกับ b ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์อ่ะแปลว่า b บวกสองอาจจะเท่ากับศูนย์นั่นแปลว่า b เท่ากับลบสองหรือถ้า b ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เราก็จะได้ว่า b ต้องเท่ากับหนึ่งสิ่งที่โจทย์ต้องการโจทย์ต้องการหาอะไรนะคะ ผลบวกของจำนวนเชิงซ้อน z ซึ่ง z เราหน้าตาแบบไหนจำได้ไหมเนี่ย เนี่ย z เราคือ bi เฉยๆนะ เพราะว่าค่า a เป็นอะไรแล้ว เป็นศูนย์ไปแล้วนะ แปลว่า z คือ bi เฉยๆ ดังนั้นถ้า z คือถ้า b คือลบสองดังนั้น z เราซึ่งเท่ากับ bi ก็จะเป็นลบสอง i แต่ถ้า b คือหนึ่ง z เท่ากับ bi ก็จะได้ว่า z เท่ากับ หนึ่ง ไอ หรือจะใส่ i เฉยก็ได้นะคะเพื่อความสบายใจใส่ หนึ่ง ไอ เข้าไปนะคะ โจทย์ต้องการหาผลบวก ผลบวกของจำนวนเชิงซ้อน z นั่นแปลว่าต้องเอาค่า z สองก้อนนี้มาทำอะไรกันคะ รวมกัน ซึ่งเรารวมกันได้เท่าไหร่ ลบ สอง ไอ รวมกับ หนึ่ง ไอ เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นลบ หนึ่ง ไอ เนาะ เอามารวมกันนะคะ ได้ลบ หนึ่ง ไอ หรือเราเขียนลบ i เฉยๆก็ได้นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อสามนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ